ใครกำลังจะส่งข้อความมาหาคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณกันนะคะว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม อัศวินถือดาบเนาะ พลังงานของคนธาตุลมอีกหนึ่งใบนะคะ ควีนถือดาบ เป็นคนแข็งแข็ง เป็นคนมีอีโก้ มีฟอร์มนะคะ อาจจะอารมณ์แบบอยากส่งนะคะ แต่กลัวเสียฟอร์มนะคะ คนคนนี้เนาะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน คุณกับเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆกันไปก็ได้นะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าเลยทำให้ความสัมพันธ์เหมือนหยุดกันไปนะคะ แต่ว่ามีความคิดถึงอยากส่งข้อความมาแต่ว่ากลัวเสียฟอร์มนะคะ กลัวเสียหน้าก็ได้เนาะ เป็นทั้งคิงถือดาบแล้วก็ควีนถือดาบนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างสูง มีอีโก้ มีฟอร์ม เป็นคนหัวแข็ง ไม่ค่อยไม่ค่อยยอมรับความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้ The High Priestess นะคะ ชอบทำตัวเองให้มีความลับนะคะ ให้เราคาดเดาความรู้สึกของเขาไม่ได้นะคะ ไม่ค่อยชอบให้เห็นความอ่อนแอนะคะ หรือว่ามุมที่เขามีความวิตกกังวล หรือความลังเลไม่แน่ใจนะคะ ชอบแสดงความเด็ดขาดในมุมที่มีความเชื่อมั่นในตนเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำเหมือนว่าอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะคะ มีความสุขกับชีวิตโสดนะคะ มีชีวิตที่ล้านลานะคะ ไม่ค่อยแคร์อะไรเท่าไหร่ The Devil นะคะ ลึกๆในใจนะคะ แอบส่องแอบมอง มีความหึงความหวง กลัวคุณจะไปคุยกับใครคบกับใครนะคะ ลืมไม่ได้ตัดใจไม่ลงนะคะ ยังคงมีโซ่ตรวนที่พันธนาการคุณกับเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะหัวแข็งไปอีกนานสักเท่าไหร่นะคะ The Tower นะคะ ห้าถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ คนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ ก็คือคนที่คุณหยุดพูดหยุดคุยหยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นเลิกลาจากกันก็ได้ แค่ว่าหยุดการติดต่อกันนะคะ หรือว่าบางคู่บางคนก็อาจจะมีการเลิกกันไปแล้วนะคะ มีการจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ ตอนนี้อยากติดต่อมาหา อยากส่งข้อความมาหา แต่ก็ไม่กล้าแสดงออกนะคะ เพราะเป็นคนมีอีโก้ เป็นคนหัวแข็งนะคะ ไม่ชอบแสดงด้านที่อ่อนแอให้ ใครได้เห็นนะคะ แต่ลึกๆในใจคือยังลืมไม่ได้ ยังตัดใจไม่ลง ยังคงคิดถึง ยังคงเฝ้ามองนะคะ อยากส่งข้อความมาหา อยากหยิบยื่น อยากเริ่มต้นนะคะ คนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ ก็คือคนที่มีบุคลิกลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนเก่าของคุณ คนที่คุณหยุดพูดหยุดคุยหยุดความสัมพันธ์กันไปนั่นเองค่ะ